ดอกสุดท้ายก่อนสิกลับพอดีเลย เพิ่งย่างเข้ามาจ้ะ เห็ดขอน สีน้ำผึ้ง ขวางทางพอดีเลยจ้ะ ยุคทางย่าง งามอยู่เนาะจ้ะ กำลังอ่อนๆสิเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่ กอแรก ขอนสีน้ำผึ้งเนาะจ้ะ ย่างต่อจ้ะ ย่างต่อ ดอกที่สองจ้า นี่จ้ะ เห็ดดอกกะหล่ำจ้ะ ดอกกะหล่ำปี ลางคนก็เอิ้นหูหนูขาวนะจ๊ะ ภาษาอังกฤษเอิ้น cauliflower mushroom พะนะ กำลังอ่อนๆ แต่ว่าเปาะๆ คือเปาะๆ บุจ้ะ กอบ่ใหญ่จ้ะ เอาไปตื่มกันดอกที่สองนะจ๊ะ ดอกที่สอง ไป ไปกันนะจ๊ะ มันบางจะดอกน้อยๆ อยู่จ้ะ ตาฮักตาฮัก เก็บได้แน่อยู่แม่นดอกนี่ แต่อันอื่นเก็บยังน้อยไปอยู่จ้ะ ขอนนี่งามๆ จ้ะนี่ เดี๋ยวสิกลับมาใหม่สิ คันคนอื่นบ่ทันได้เก็บนะจ๊ะ จ้ะบ่เถาะนี่ คุณจะเห็นบ่ นี่ดอกที่บ่เฒ่ามันงามจ้ะ ฝนตกใส่ตาฮักคัก ผึ้งเกาลัดจ้ะ ป่าอังกฤษผึ้งเกาลัดหลายหลายจ้ะ หลายคักหลายดีแม่นผึ้งเกาลัดนะจ๊ะ ป่าอังกฤษ ผึ้งเกาลัดสามดอกเรียงกันงามๆ จ้ะ ถืกฝน หัวลื่นๆ มาจ้ะ มาเก็บป่านี้ อู้ งามๆ จ้ะ อีกดอกจ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ งามๆ นะจ๊ะนะ หลายคัก ป่าอังกฤษแม่นผึ้งเกาลัดนะจ๊ะ นี่จ้ะ ขอนสีน้ำผึ้งกำลังโผล่มางามๆ จ้ะนี่ นี่อีกกอ น้อยไปเนาะจ้ะ น้อยไปบ่นี่ โคนสนตะหักคักจ้ะตอนนี้กำลังโผล่มาเนาะจ้ะแต่ว่ามันจะน้อยไปเนาะจ้ะเดี๋ยวจะกลับมาเก็บเนาะจ้ะ
จ้า
เขาหลีอยู่งามๆเนาะจ้ะดอกงามดอกใหญ่นี่
ดอกงาม
เพิ่งเกาลัดจ้ะ รุ่นอีกรุ่นเนาะเพราะว่า มาวางวัน บ่พอเนาะจ้ะเพิ่งเห็นเกิดอีกเนาะจ้ะ That's another one. จ้ะเป็นแพร่มื้อนี้เป็นแพร่ งามๆจ้ะ ดอกใหญ่แล้ว เฮ็ด เกาลัดกับแต่ขาเหลืองอยู่นำกันจ้ะ นี่จ้ะ งามคักจ้ะหลายหลาย เพิ่งเกาลัดน้ำจ้ะ เดี๋ยวสิตัดเอาเลย นี่จ้ะเพิ่งเกาลัดงามๆนำ แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่จ้ะนี่ นี่มันหมานเนาะจ้ะ ส่วนใหญ่มันแตกขาเหลืองจ้ะเต็มตะกร้าจ้ะ ไปสิพายางต่อเนาะจ้ะ พาเก็บเอาดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ มันได้เต็มตะกร้าแล้วจ้ะแต่ว่า บ่อยากกลับ คือสิต้องย่างหนีแล้วจ้ะเพราะว่า เต็มตะกร้าแล้วเนาะ นี่จ้ะ สิเศร้าเก็บแล้วจ้ะนี่ ตะกร้ามันเต็มแล้ว นี่จ้ะ คอนสีน้ำผึ้งกำลังโผล่มาจ้ะ อยากให้มันดอกนี่มันอ้วนตาหักคักจ้ะนี่ นี่จ้ะ <laughs> ตาหักคักจ้ะพี่เต็มเลยจ้ะ จักหน่อยมาเก็บนำกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ขอนสนของแท้จ้ะเพราะว่าเกิด โค่นต้นสนจ้ะ นี่
Have you got fisherman trousers on?
Yes, I have, yeah. งามงามจ้ะ สิตัดเอาบ่เนาะเฮ็ดจังไดนะเอาเป็นกอๆเลยนะจ๊ะนี่ เอาเป็นกอๆได้เลยไหมจ้ะงามกับเพิ่น เดี๋ยวสิเอาดินออกจักหน่อย เพราะว่าตะกร้าเต็มแล้วจ้ะ ป่านี้คันเต็มแล้ว คันตัดมันก็สิหล่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาเป็นกองสิไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เอาเป็นกอๆนี่กอจ้ะนี่ งามจ้ะงามค่ะ มื้อนี้เห็ดหลายหลายจ้ะมีแต่งามๆนี่จ้ะ มองนี่ดอกนี่ มองนี่ดอกใหญ่ๆจ้ะนี่ ดอกใหญ่ๆแต่ว่าบานแล้วนี่จ้ะ พูดถึงก็ยังใส่ได้อยู่เด้อจ้ะเอาไปตากแห้งเนาะ ใส่ได้อยู่ นี่จ้ะมื้อนี้มันหมานเนาะจ้ะได้ล้นตะกร้า นี่เห็ดขอนสน แล้วก็เห็ดแต่ขาเหลือง เห็ดดอกกระหล่ำแล้วก็ข้างใต้ก็มีเผิงเกาลัดกับ เห็ดหน้าแหล่จ้ะหมานหมานจ้ะมื้อนี้ เห็ดหลายค่ะจ้ะยังมีขอนสนเต็มเลยจ้ะเดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาเก็บเนาะจ้ะ ตรงนี้เพิงเลือด3ดอกเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาเก็บแล้วก็ ขอนสีน้ำผึ้งน้ำจ้ะ มาจ้ะนี่นี่ หนึ่ง อีกดอกนี่จ้ะ นี่ขอนสีน้ำผึ้งนี่จ้ะ กำลังโผล่มาจ้ะเดี๋ยวสิมื้อรุ่นจังสิมาเก็บเนาะจ้ะ มันจ้ะ ขาอวบๆงามๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวตัดขา นี่นะนี่จ้ะ เดี๋ยว ตึงตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวสิพา ตัดขาแล้วก็สิย่างเมียเนาะจ้ะเพราะว่า ตะกร้าเต็มแล้วจ้ะ ต้องหาวิธีใส่ นี่จ้ะ หล่นคักหล่นดี โอเค done. Can you take?
คิดว่าเป็นเห็ดขนเหม็นจ้ะ ขนเหม็นงามๆเนาะจ้ะ ปีนี้ดีใจดีใจจ้ะ ได้พ้อเห็ดขนเหม็นครั้งแรกในชีวิตเนาะจ้ะ เขาว่าเห็ดนี่เป็นเห็ดที่สังเกตง่ายที่สุดจ้ะมึง เพราะว่าใต้หมวกมันเป็นจังซี่เนาะจ้ะ เป็นคือขนเหม็น เขาบอกเดี๋ยวตัดขาซะกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นคือขนเหม็นแล้วก็ เขาแนะนำว่าหม่องนี้คือ สิบ่
Okay, hold it still.
หม่องนี้คือสิบ่แซ่บเนาะจ้ะ เฮาตัดนี่ถิ่มไป เฮาเคลียร์นี่ถิ่มไปให้เขาเป็นสปอร์ขยายพันธุ์เนาะจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งคิดว่าอาจสิบ่แซ่บเนาะจ้ะ เขาแนะนำว่าให้เคลียร์ออก เฮ็ดมีดเสียจ้ะ นี่ไปเพิ่นซื้อมีดใหม่มา เพิ่นเฮ็ดมีดเสีย คิดฮอดมีดเก่าค่ะ เพราะว่ามีดเก่าใช้ชินแหมจ้ะ แล้วก็เฮาก็ฮู้ เฮาก็เฮ็ดหยังง่ายเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาคุ้นเคย เฮาชิน อันนี้เป็นมีดใหม่ คมดีค่ะจ้ะ แต่ว่ามีดแพง <laughs> มีดแพง มีดแพง นี่จ้ะ อุ้ย โชคดีเนาะจ้ะ กอหนึ่งสามดอกติดกันจ้ะ งามๆจ้ะ ไป ย่างแน่นเลยจ้ะ หน้าแล้งงามๆจ้ะ ต้องตัดเนาะจ้ะเนาะ ต้องเอา ต้องเอา เพราะว่ามันงาม นี่จ้ะ อีกดอกงามๆจ้ะ ดอกงามๆ ดอกใหญ่ ดอกแข็งดีค่ะจ้ะ บ่ถืกกินงามค่ะจ้ะ ดอกสุดท้ายก่อนสิกลับพอดีเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานนี่จ้ะเนาะ นี่จ้ะ ข้างนี้ถืกกินแน่จักหน่อย ข้างนี้ไคแน่จ้ะ ดอกสุดท้ายจ้ะ แสดงว่ายังพอมีเห็ดเผิ้งหวานอยู่จ้ะ เพราะว่าดอกนี้ทันได้เฒ่าจ้ะนี่ หม่องอื่นบ่มี อาจสิเป็นคนอื่นเขาเก็บไปแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ มื้อนี้ล้นตะกร้าอีหลีจ้ะ ล้นคักล้นดีจ้ะ มันล้นอีหลีจ้ะ
That's it. Back a bit.
นี่จ้ะ มื้อนี้ได้เห็ดแต่ขาเหลืองหลายหลายจ้ะ เห็ดขอนสีน้ำผึ้งตัดขาไปแล้ว เป็นบ่ค่อยหลายปานใด ผึ้งเลือดก็หลายอยู่จ้ะ นี่ผึ้งหวานกับผึ้งน้อยนะจ้ะ อันนี้สิเฮ็ดแห้งจ้ะ อันคันใส่ สิเอานี่ใส่เครื่องตากแห้งก่อน ถ้าเครื่องเต็มแล้วก็อันใดเหลือก็สิเฮ็ดกินสดจ้ะนี่ มีอันนี้สิเฮ็ดกินสด พอดีหมู่สิมาหานำจ้ะ เอาเห็ดไปอบแห้งวันนี้จ้ะ นี่จ้ะ ใส่เครื่องเต็มพอดี เห็ดแต่ขาเหลืองบ่เหลือพื้นที่ อันนี้สิใส่ตู้เย็นไว้แล้วจ้ะ สิใส่ทัปเปอร์แวร์ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวสิยัดใส่นี่จักหน่อยไว้เนาะ สิเฮ็ดพอส่ำนี้เนาะจ้ะ โอเค สาว หาเทียบเพิ่นอยากกินเนาะ พี่สาวคนไทย เพิ่นอยู่ลอนดอน เพิ่นบ่มีโอกาสได้เก็บเห็ดเนาะจ้ะ เดี๋ยวอาจสิส่งไปให้เพิ่นก็ได้ เดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นอยากกินบ่ ถ้าเพิ่นอยาก ได้เต็มทัปเปอร์แวร์พอดี